สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Ringsideการเมืองท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะฮะนี่คือโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งละเหลือเวลาอีกแค่ 7-8 วันเท่านั้นนะฮะการหย่อนบัตรครั้งใหญ่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ก็จะเกิดขึ้นในโค้งสุดท้ายแบบนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับการเมืองไทยบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกผ่านมุมมองของอาจารย์สุขุมนวลสกุลอาจารย์คิดว่าชั่วโมงนี้เนี่ยโค้งสุดท้ายแบบนี้เนี่ยแต่ละพรรคจะปล่อยหมัดเด็ดอะไรออกมาบ้างครับ
อันแรกสุดก็คือทุกพรรคนี่ เห็นเหมือนกันว่าวิธีหาเสียงที่ดีที่สุดก็เดิ
ลุย
นลุยแล้วก็เคาะประตูบ้าน
เคาะประตูบ้าน
นี่บ้านหลายบ้านประตูจะพังอยู่แล้วเพราะว่าเคยมี ข้อสำรวจนะ
ครับ
ว่าเคาะประตูบ้านเนี่ยเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุด
ครับ
เพราะนั้นอย่างบางทีเราสงสัยโอ้โหคนเป็นผู้แสดงนี่นะทำไมถึงลงทุนสูงจังเสียเวลากับถ่ายรูปกันเยอะแยะเห็นไหม
ครับ
ถามว่าทำไมเขาชอบให้คนถ่ายรูปกับเขาคำตอบก็คือเขาเชื่อว่าคนที่ถ่ายรูปแล้วเนี่ย ไม่อยากให้ถ่ายรูปกับตัวเองเป็นสสสอบตก อยากได้ถ่ายรูปแล้วโอ้คนนี้เป็นประสบความสำเร็จใช่ไหม
ครับ
ได้โชว์ตัวได้แหมถ่ายรูปกับนายกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นตรงเนี้ย วันนี้เคาะประตูบ้านกันมากแล้วก็
เดินแล้ว
เดินละแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ10 วันเนี่ยนะหรือว่า7 วันข้างหน้า
ครับ อาจารย์แป๊บนึงขอกลับมาที่เคาะประตูบ้านก่อนเคาะประตูบ้านนี้มันพลังมันยิ่งกว่าโซเชียลอีกเหรอ
มันยิ่งกว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลอาจจะมีอิทธิพลสูงขึ้นเพราะตอนนั้นสมัยก่อน อิทธิพลของการหาเสียงนี่โซเชียลยังไม่มีบทบาทมากเท่าไหร่
ครับ
นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะมี มากขึ้นเพราะเปิดก็เจออยู่กับบ้านตอนคืนจะนอนก็เจอ
ครับ
นะ อะไรกันตรงเนี้ยนะ
มันเห็นบ่อย
แต่อันนั้นก็ยังเป็นความเชื่อ ที่เกิดจากการวิจัย
ครับ
ของกรมการปกครองสมัยก่อนเลย
ก็คือเรื่องของการเคาะประตูบ้าน
เคาะประตูบ้านนี่เป็นวิธีที่ได้ผลที่สุด
มันยังมีพลังอยู่นะ ใครมีแรงก็ไปเคาะกันเลยนะสำหรับคนหาเสียงไม่น่าล่ะช่วงนี้นี่คือเปิดอ่านตามเว็บข่าวตามอะไรก็เป็นภาพของ
ครับครับ
ผู้สมัครเนี่ยเดินตามลงพื้นที่ถ่ายรูปกับคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดมันมีพลังนะอย่าไปดูถูกมันนะชั่วโมงเนี้ยโค้งสุดท้ายแบบเนี้ยเคาะประตูบ้านอ้าวแล้วถ้าแบบนี้เคาะประตูบ้านแบบนี้พรรคแบบไหนจะได้เปรียบอาจารย์
<laughs> ครับครับ ครับ ลักษณะที่มีตัวชูโรงเลย
ยังไงอาจารย์
ก็คือถ้าเคาะแล้วเจอตัวจริงอย่างเงี้ยอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์ไปเคาะเนี่ยใครโผล่ไปก็ไม่รู้นี่ ยังไม่สำคัญถ้าเจออภิสิทธิ์เข้า
หัวหน้าเลยนะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ดู
หรือว่าอย่างเพื่อไทยเคาะเนี่ย
ต้องเจออาจารย์เชนนะ
โผล่มาเจอ ต้องเจอยศชนันอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย
ครับก็คือต้องเอาตัวจริงไปเคาะด้วย นะฮะชั่วโมงนี้
ก็ไม่เห็นเหรอ
ครับ
คุณอนุทินเนี่ย นะไม่ขึ้นเวทีไปเคาะประตูบ้านเหมือนกัน
เดินตลาด
ครับ
เน้นสายเดินตลาดเอานะเพราะเชื่อกันว่าแบบนี้แหละ
ครับ ได้ผลมาก
คะแนนออร์แกนิกของจริงนะบางทีไปเล่นในโซเชียลเราไม่รู้ว่าตัวไหน IO ตัวไหนเป็นบอทตัวไหนปั่นขึ้นมาอันนี้มันเห็นคะแนนเลยนะบ้านนี้
ครับ ครับ
3-4 หลัง ก็ซื้อใจด้วยความพยายามตรงนี้
ใช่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 
เท่าที่อาจารย์ดูเนี่ยผลโพลแต่ละสำนักเนี่ยมันก็เริ่ม ออกมากันค่อนข้างครบแล้วล่ะนะฮะในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้อาจารย์มองตัวเลขแล้ววิเคราะห์ออกมาได้ยังไงบ้าง
ขอโทษนะฮะบางทีก็โจ่งแจ้งนะว่าโพลนี้ดูแล้วน่าจะหนักไปทาง เชียร์พรรคไหน
มีโพลเชียร์ด้วยเหรอ
อะไรเงี้ย โมโต
อาจารย์ดูแนะนำหน่อยดูยังไงโพลไหนเชียร์โพลไหนไม่เชียร์
คือมันฝืนความรู้สึกของเราประสบการณ์เราที่ติดตามดูการหาเสียงมากไป
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่ากี่ครั้งกี่ครั้งโพลเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนชูแต่พรรคเดียวอย่างเงี้ย
ใจเขามาทางนั้น
อย่างเงี้ย ก็มี
มีนะ
แต่ว่าเราฟังให้หมดผมเองก็ยอมรับนะ
ครับ
ว่าวันนี้ไม่มีสังขารพอที่จะไปเที่ยวติดตามไปเที่ยวสัมภาษณ์อะไรแต่อะไร แต่พออ่านทางพวกนี้ก็ต้องเอามาประมวล
ครับ
แล้วก็กลายเป็นอะไรกลายเป็นการความเห็นที่ออกมาให้กับสังคมตรงนี้ครับ
ครับผมว่าเป็นไงแล้วอาจารย์ดูโพลผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าโพลอันเนี้ยช่วงหลังเนี่ยตัวเลขมันค่อนข้างใกล้เคียงกันแทบทุกโพลแล้วนะหมายถึงอันดับ1 2 3เนี่ย
มันฝืนความจริงไม่ได้
มันใกล้เคียงละ
ครับ
มันอาจจะเป็น1 2 3 2 1 3 3 2 1อะไรก็แล้วแต่มันมีแค่3พรรคนี้แหละ
อะไรเนี่ยครับ ครับ
อาจารย์มองว่ายังไง
ก็เห็นด้วยนะโพลไหนโพลไหนก็ไม่หนีสามพรรคนี้
ครับ
นะโพลไหนโพลไหนก็ 4-5 พรรคนี้ พรรคอื่นไม่อยู่ในสายตาหรือว่าพรรคอื่นดูบางทีขอโทษบางทีเราก็ต้องจากประสบการณ์จากการติดตามจากการดูปูมหลังอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมขอโทษนะอย่างพรรคบางพรรคเนี่ยโพลไม่ขึ้นเลยคะแนนแต่คะแนนของเขาเป็นปึกแผ่นดูน่าเชื่อกว่าบางพรรคอีก
หลุดกรอบไปเลย ครับ เขามาตอนท้าย
ไม่ใช่เขามาตอนตายเขามีวิธีหาเสียง ซึ่ง ไม่ขึ้นตามโพล
ครับ
เพราะต้องไม่ลืม เวลาเราพูดถึงหาเสียงเนี่ยนักการเมืองยิ่งใหญ่บางคนออกมาประกาศเลยกระแส
ครับ
หรือจะสู้กระสุนอย่างเงี้ย
เขาพูดชัดนะเขาเชื่อแบบนั้น
พูดชัด เขาเชื่อแบบไม่ใช่เขาเชื่อแบบนั้นของจริงเป็นแบบนั้น
ของจริงในพื้นที่เขามันเป็นแบบนั้น
ก็คือกระสุนมันนั่นแต่ต้องยอมรับเหมือนกันโอ้วันนี้อย่านึกว่ามีกระสุนนั่งอยู่ลุกขึ้นเดินแจกกระสุนเดินเดินเอากระสุนออกไปจ่ายแล้วจะได้เดี๋ยวนี้กระสุนก็ต้องดูแลวันนี้นี่ประชาชนนี่รู้
มาก็รับหมดแหละ
แต่ว่าเขาก็ให้กับสำหรับคนที่ดูแลเขาด้วย
เลือก คือเขารับแต่เขาก็เลือกนะเลือกว่าจะเลือกพรรคไหนก็ต้อง
เขาก็เลือก อย่าไปนึกว่านอนหลับๆตื่นขึ้นมาแล้วแจกตังค์แล้วได้เป็น ไม่ใจอย่างนั้นแล้ว
มันไม่ง่ายขนาดนั้นแล้วนะฮะกระแสมันค่อยๆแทรกซึม
คนก็ฉลาดขึ้น
ก็คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าโพลเนี่ยมันวัดกระแส
ครับ
แต่มันไม่ได้วัดในพื้นที่
มันไม่ได้ว่าพื้นที่มันมีเปลี่ยนได้
ครับครับ
นะเพราะกระสุนก็มีเขาเรียกว่ามีอิทธิพลต่อการที่จะชนะเลือกตั้งไหม
พื้นที่แบบไหนที่โพลจะวัดแม่นอาจารย์
พื้นที่ที่มีคนหลากหลายมันอาจจะวัดได้ไม่แม่นเท่ากับพื้นที่ที่อย่างตัวอย่างอย่างเช่นเขาบอกอย่างพื้นที่ที่คนกลุ่มใหญ่ได้รับการศึกษาเป็นสถานศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
กลุ่มใหญ่นี่เป็นอาชีพเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
แบบนั้นดูจะแม่นนะฮะแต่ว่าถ้าไปกระจายกระจายตามรอบๆไกลๆเนี่ยอาจจะไม่แม่นละ
ครับ ครับ
อาจจะมึนๆนิดนึง
ไม่ใช่มึนๆคนมันคิดคนละอย่างไง
อยู่ในนั้นมันเยอะไปหมด
คะแนนไม่เป็นปึกแผ่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อ๋อ โอเคผมพอจะนึกภาพออกแล้ว
คือในกลุ่มมันมีลักษณะของอิทธิพลกลุ่ม
เออๆครับครับ
พูดคุยกันก็ออกไปทางทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าในพื้นที่ที่มันมีลักษณะทางประชากรเหมือนกันเนี่ยใกล้เคียงกันเนี่ยโอเคมันไปทางนั้นแหละ
มีหนาแน่น ผมจะแม่นนะครับจะไปทางนั้น
แต่ว่าถ้ามันไปไกลๆออกไปแล้วมันมีความหลากหลายอาชีพเพศต่างๆเนี่ยมันเริ่มจะไม่แม่นละ
มันกระจาย ที่อิสระ ต่างๆคนละ ซีคนละอย่างกัน
เพราะฉะนั้นก็ดูโพลก็ฟังหูไว้หู
ฟัง
ผลโพลออกมาอาจจะเป็นกำลังใจได้แต่อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อ
ครับ ครับ
นะครับก็ดูกันเป็นลักษณะของสีสันการเมืองนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเราเห็นกลุ่มไม่ตัดสินใจเนี่ยยังเยอะอยู่นะ
ครับ มาก 20 กว่า
20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ตรงนี้เอายังไงกันดีแต่ละพรรคจะฉกกันมายังไงดี
ก็อย่างนี้ก็แสดงให้เป็นความหวังของแต่ละพรรค
เออ
นะว่ายังสามารถถ้าพอดึงก้อนใหญ่นี้ไปเอาไปได้เพียงครึ่งเดียวเรื่องต่างมันอาจเปลี่ยนผลเลือกตั้งได้
ไม่ต้องครึ่งไงแค่ 30% นี้ก็
เพราะฉะนั้น
7-8% แล้วนะอาจารย์
มีหมากสุดท้ายลงไปเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหลายคนก็ยกสุดท้ายก็มีทีเด็ดหรือว่าทีอะไรก็แล้วแต่นะ
เออ จะ เอาเนี่ยจะเอาแก๊ง 20% เนี่ย
ตัวอย่างอย่างเช่นเราเห็นประชาชนเนี่ยนะที่เขาแรกเป็นต่อสูงในแง่ของออกมาตามโพล
ครับ
ตอนหลังนี่รู้สึกออกมาหมายความว่าแก๊กแต่ละแก๊กที่ออกมาเนี่ยแปลก นี่เพิ่งมาดีขึ้นตอนหลังเนี่ยคือเรื่องประกันสังคม กับอะไรนะฮะ
คุณพิธา
กับเรื่องคุณพิธา ก็ได้ผล
ได้ผลขึ้นมาแต่อาจารย์มันยังไม่ได้บอกนะว่าได้ผลเยอะหรือได้ผลน้อยเอาแค่ขึ้นมาพอ
ขึ้นมาได้ตีเรียกว่าตีตื้นตอนนี้เอาเขาบอกว่าภูมิใจไทยตีขึ้นมาจนนำและหมากสุดท้ายก็ยังมีอยู่คือที่คุณอนุทินพูดอ่ะไม่ใช่ญาติ <laughs> พูดกันตรงๆก็คือนโยบายที่คุณถามเมื่อสักครู่ใช่ไหม
ครับอ๋อคุณเซน
มาเอาเกมสุดท้ายใช่ไหม
เออ
ยกสุดท้ายเนี่ยภูมิใจไทยเอาของเก่ามาหากินคือตีฝ่ายตรงข้ามตีคู่แข่ง
อันนี้ถ้าตามยุทธศาสตร์อาจารย์ว่าเป็นการเน้นดึงเสียงใหม่หรือตอกย้ำเสียงเก่า
ตอกย้ำแล้วมั่นใจของตัวแล้ว
เอาเท่านั้นพอ
ไม่ใช่ถามว่าผลมันได้คนใหม่ไหมผมมันดูว่าดูแล้วไม่ได้ที่น่าเป็นห่วง ก็อยู่ที่พรรคเพื่อไทยนี่แหละ
เฮ้ยผมว่าพรรคเพื่อไทยเขาออกนโยบาย
พรรคเพื่อไทยเนี่ยตอน
9 ล้านนี้สุดนะ
นี้เขาขายของใหม่คะแนนตีวันตีคืนเลย นะจากที่สุดหนักหลายเรื่องนะ
ครับ
ก็กลายมาเป็นขายคุณยศนันท์ สังเกตไหมแคนดิเดตนายก3 คนขายยศนันท์กับจุลพันธ์ ดูมีสีสันทั้งคู่ดึงคะแนนได้ทั้งคู่คุณสุริยะไม่ออกบทบาทเลย เขาไม่ขายคนเก่าแล้วเพราะคนเก่านี่พูดกันตรงๆซ้ำซาก คนเก่าๆนี่คนที่กลับมาเป็นรัฐบาลชุดที่แล้วไม่แสดงฝีมือนั่นได้
ก็คือไปเทคุณยศนันท์อย่างเดียว
แต่สิ่งที่น่ากลัวสำหรับเพื่อไทยก็คือยกสุดท้ายเนี่ยกลัวพระเอกกลับมา <laughs> จะออกมาเคลมชัยชนะหรือเปล่า ว่าชัยชนะนี่เพราะผมนะครับเพราะข้าพเจ้านะครับตรงเนี้ย
ครับ พระเอกไหนอาจารย์ยังมีพระเอกกว่าคุณยศชนันอีกเหรอ
พระเอกที่ตอนนี้เงียบๆไปอยู่ไง
พระเอกที่อยู่
พระเอกทัศนะของพรรคแต่ว่าอาจจะเป็นผู้ร้ายในสายตาประชาชนก็ได้
ในคุกอยู่ อ๋อแต่ผมว่าแกก็นิ่งไปเยอะแล้วนะ
ก็นั่นสิ
เออ
นิ่งตรงนี้คะแนนขึ้นหรือเปล่าล่ะขึ้น
ครับ
กลัวจะไม่นิ่งนี่คะแนนจะลง
อาจารย์ขอย้อนกลับไปที่พรรคประชาชนหน่อยรอบนี้มีการดึงประกันสังคมขึ้นมาใช้หาเสียงด้วยอาจารย์มองว่าเป็นคะแนนไหม
ครับ ก็เป็นนะแต่ว่าเป็นคะแนนอีกแบบนะเอาเป็นคะแนนที่ว่าคุมดีเว้ยบทบาทฝ่ายค้านนะ
ก็คือดึงคะแนนสังคมมาไปตอกย้ำบทบาทฝ่ายค้าน
เดี๋ยวย้ายมาขุดคุยดี
ตรวจสอบเก่ง
ตรวจสอบดีนะ
ไปทางนั้นเอา
ครับเพราะเรื่องนี้มีพนักงานไม่มีใครพูดถึง
นะฮะ
การใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย คนนี้มีตัวเลขออกมาโอ้โหเห็นภาพเลย
ครับ
นะแหมทำไมเราไม่ได้ทำงานประกันสังคมนั่งเครื่องบินชั้น First Class ปกติแค่ Business Class ก็แหม
ก็หรูแล้ว
สบายก้นแล้ว
นี่ทำให้ได้เห็นอะไรบางอย่างนะก็ถือว่าต้องขอบคุณพรรคประชาชนนะมาขุดคุยข้อเท็จจริงตรงนี้ออกมา
ครับ ครับอย่างนี้เหมาะเป็นฝ่ายค้านไหม
ก็ถือว่าโอเคทำหน้าที่ได้ดีนะในฐานะของฝ่ายค้านเพราะว่าถ้าคุณจะเป็นฝ่ายบริหารคุณต้องมองไปข้างหน้าแล้วจะแก้ไขอะไรยังไงมันต้องมีคำตอบตอนนี้ยังไม่มีทีนี้เรามาดูกลยุทธ์ของแต่ละพรรคกันเลยนะครับเริ่มจากภูมิใจไทยก่อน
ครับ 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 ต้องยอมรับว่าที่ได้มาวันนี้เนี่ย
ครับ
คะแนนที่ตีตื้นอะไรขึ้นมาเนี่ยเพราะย้ำคำว่าพูดแล้วทำ
อ้าวแล้วทำไมเขาไม่ไปพูดแล้วทำต่ออาจารย์ก็ไปขายของที่เคยทำสำเร็จดีปัญหาชายแดนแก้เศรษฐกิจอะไรก็ว่ากันไปแล้วจะมาไม่เลือกเราเขามาแน่ทำไมอะ
อะไรนะ เอ้ามันต้อง มัน ก็มันต้องมีอะไรเดินอ่ะไม่งั้นมันก็อยู่กับที่เพราะฉะนั้นเดินไปข้างหน้าไม่ได้ขามันยังก้าวได้
อาจารย์แล้วฝ่ายอัธมรในมุมฝ่ายอนุรักษ์เอาไงดีตอนนี้มีพรรคให้เลือกเยอะเหลือเกินเดี๋ยวก็เสียงแตกอีก
ตอนนี้ก็เสียงกระจายนะ
กระจายอีกแล้วกระจายทุกปี
แต่ว่า
อยากชนะนะแต่ไม่รวมกัน
<laughs> ตอนนี้มันค่อนข้างจะชัดเจนนะเขายอมรับว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นตัวนำ
ยอมรับแล้วเลือกหรือเปล่า
แต่ถ้าพรรคภูมิใจไทยออกมาขายคำนี้เนี่ยถ้าเขาเกิดเชื่อขึ้นมาเห็นมาด้วยมันก็เป็นปึกแผ่นขึ้นได้
อ๋อย้ำ
ดำ
ไม่ย้ำเสียงเขานะสำหรับพรรคน้ำเงินตอนนี้ก็ถือว่าแต่ละพรรคก็กำลังปล่อยของกันเต็มที่
ครับ ครับ
อาจารย์มองตัวเลขของแต่ละพรรคยังไงฮะว่าตัวเลขแต่ละพรรคเนี่ยจะได้กลับเข้ามาเท่าไหร่สสในสภาผมว่าหลายๆโพลก็
ผมว่าที่หนึ่งชิงกันนี่ประชาชนกับภูมิใจไทย
ตัวเลขใกล้กันแล้ว ทิ้งไหมคะแนน
คะแนนไม่ทิ้งกันนะผมว่าอยู่ระหว่าง130ถึง140ภูมิใจไทยดูจะเหนือกว่า
หลักหน่วย นิดนึงเอาอะไรมาเหนือกว่าอาจารย์ผมถามจากใจเลยไม่ผมหมายถึงว่าตัวเลขเนี่ย
ก็เอาผลงานที่เป็นรัฐบาลช่วง4 เดือนนี่แหละนะเป็นคะแนนประชาชนมันลดลงจากเดิม
เป็นคะแนน ครับ
กำลังพยายามตีตื้นขึ้นเอาเราไม่มีเตาเนี่ยปรากฏเตาในตัวเราก็เต็ม
โอ้มีก็
อะไรเงี้ยนะ เปิดรัฐบาลเงาก็เอา
เรียกว่าถูกจับได้
จับเอาเจอคนสีเทาในนั้นอะไรเงี้ยนะเพิ่งมาชูพิธาเป็นกันนะดูแล้วมีน้ำมีนวลขึ้นตอนนี้ผมดูแล้วประชาชนนะเมื่อก่อนตกลงไปจากเก่าก็คือตกจาก150เพราะนั้นวันนี้ก็อยู่ระหว่าง130ถึง140
คะแนนกระแสมันไม่เปรี้ยงปังเหมือนเดิม
ครับส่วนเพื่อไทยเนี่ยผมว่าดีขึ้นเยอะ ยกเว้นแต่ว่ายกสุดท้ายนี่ เกิดพระเอกใหม่หน้าเก่ามาออกแล้วก็ยุ่งเลย
ยุ่งเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้ผมว่า100ถึง
ถึง100แล้ว จากเมื่อก่อนไม่ถึงตอนนี้ถึงแล้วแต่อาจารย์บอกว่าเพื่อไทยเนี่ยแตะ100มาตลอด
ครับ ครับ
แต่รอบนี้จะ100เท่าไหร่ดี
100ถ้วนผมว่านะ
100 ถ้วน
ครับ
มันมีการย้ายออก
ครับครับ
นะครับสำหรับสสพื้นที่
ครับแล้วที่สี่ที่ดูจะชิงกันแต่ดูแล้วกล้าทำยังจูเหนือกว่า
ครับ
จากความคับคั่ง ความสมบูรณ์ในเรื่องกระสุน นะประชาธิปัตย์ด้วยกระแสขึ้นมาก็อาจจะตีขึ้นมากล้าทำน่าจะได้40เพราะว่าของเก่าก็มีอยู่30แล้ว
กล้าทำ ครับ
แต่ที่เดินแถวเข้าไปก็บวกเข้าไปก็น่าจะถึง
น่าจะถึง 40
40 ส่วนประชาธิปัตย์นั้นก็น่าจะถึง 30 นอกนั้นก็
ก็คือกล้าทำเนี่ย 40เนี่ยจะมา
ที่เหลือก็เป็นคะแนนของพรรคประชาชาติไป พรรค อะไรไป
หลายๆพรรคทางเลือกไป
ไม่รู้ดร.เจตจะได้บ้างหรือเปล่า
ให้แกหน่อยเหอะผมว่าแกทุ่มเทมากนะรอบนี้
ทุ่มเทมากครับผมชมว่าแกกล้า
เรื่องความทุ่มเทเรื่องความกล้าผมยกให้ผมให้มาที่1ยิ่งกว่าพี่เต้อีกผลเลือกตั้งนี้จะบอกเลยนะว่าคือถ้ามันมาตามล็อกเนี่ยถ้ามันลงล็อกแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวรู้เรื่อง
ครับ ครับชั่วโมงเดียวรู้เรื่อง
อันชั่วโมงเดียวรู้เรื่องนี้มันควรจะเป็นสูตรไหนอาจารย์แต่ละพรรคควรได้อะไรยังไงใครที่1ที่2
จะเอาเร็วหรือเอาช้าล่ะ
เอาเร็วก่อน
ถ้าเอาเร็วก็ภูมิใจไทยต้องได้ที่หนึ่ง
เร็วแล้ว
แต่เร็วแน่เลย เพราะว่าภูมิใจไทยเป็นฝ่ายเลือกก็อาจจะเลือกเพื่อไทย เลือกกล้าทำถ้าภูมิใจไทยเป็นที่หนึ่งเนี่ยก็อาจจะเลือกประชาชนก็ได้ อะไรเงี้ยนะ
ไม่แน่นะเผื่อเพื่อไทยเล่นตัวเยอะ
ครับ
มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ครับถ้าประชาชนได้ที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
โอกาสเป็นรัฐบาลก็ยังไม่มี
โบเหมือนเดิม
เพราะว่าเหตุว่าแรงต้านจากภายนอกมันสูง
เงื่อนไขเดียวที่จะเกิดขึ้นได้ที่พรรคประชาชนจะเป็นรัฐบาลได้คือ 250มันยากมาก
ก็คือถึง200 200ขึ้น มันยากมาก
รอบนี้กระแสมันไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนนะฮะแล้วสำหรับพรรคประชาธิปัตย์จะเอาไงดีอาจารย์
ครับ พรรคประชาธิปัตย์ผมฟัง
ก็ไม่คือผมดูทุกสูตรแล้วกล้าทำเป็นรัฐบาลอ่ะ
ผม
<laughs> แล้วประชาธิปัตย์ยังไง
ประชาธิปัตย์ก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่เอารวมกับกล้าทำ
ฮะ
นะคราวนี้ผมฟังว่าเขาจะอยู่ตรงไหนเนี่ยผมก็ฟังเจอวันสุดท้ายของคุณอภิสิทธิ์คุยกับคุณสรยุทธ์เขาบอกเขาจะเป็นผู้คุมเกมก็คือเป็นฝ่ายค้านนัยยะผมว่าเป็นฝ่ายค้าน
ก็ไปอยู่กับพรรคส้มไป
ผมเชื่อว่าประชาธิปัตย์เนี่ยนะเชื่อว่าหนหน้าเนี่ยยังเป็นตัวหลักไม่ได้แต่หนหน้าเนี่ยถ้าในมีโอกาสได้เป็นฝ่ายค้านเนี่ยแล้วก็จะแสดงฝีมือของการค้านที่ประชาธิปัตย์ขึ้นชื่อมาก่อนหนหน้ากลับไปเป็นตัวหลักในเวลาเดียวกันนั้นหนนี้เนี่ยผมเป็นผู้คุมเกมเนี่ยผมว่าถ้าใครยื่นตำแหน่งประธานสภาให้กับประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ก็ยินดีเอา
โอ้โหมีเสียงอยู่30เสียงเนี่ย40เสียง จะเป็นประธานสภาเลย
3 เสียงนะอุทัยพิมพ์ใจชนเคยเป็นประธานสภามาแล้ว10เสียงนะ คุณวันนอม
เนี่ยล่าสุดเนี่ยพรรคประชาชาติ
ก็เป็นประธานมาแล้วถ้าถึง30แล้วทำไมจะเป็นไม่ได้ล่ะอย่าลืมนะครับคุณประยุทธ์รวบรวมคนได้เยอะแยะยังต้องยอมให้คุณชวนเป็นประธานสภาเลย
นี่อาจจะเป็นรอบ2ที่ได้ประธานสภา
ครับ
มาจากพรรคประชาธิปัตย์ในรอบ10 ปี
ซึ่งถ้าอันนั้นคงประชาธิปัตย์คงยอมรวมด้วย ถ้าได้ตรงนี้นะ
ฮะ
พอจะได้เป็นผู้คุมเกมตามที่พูดไว้
คือประชาธิปัตย์ยุคนี้ไม่หมูเหมือนเมื่อก่อนนะ ไม่ใช่เป็นกลุ่มบ้านใหญ่รวมตัวกัน
ไม่ใช่
อันนี้คือกลุ่มของคุณอภิสิทธิ์
กลุ่มมีอุดมการณ์เขาเรียก
เขามีทิศมีแนวมีทางของเขา
ใจ ครับ
อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
นี่เราวิเคราะห์กันวันนี้เนี่ยเราก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งก็คือสัปดาห์หน้า แล้วเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าอาจารย์จะเปลี่ยนใจไหม
ครับ
นะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ลุ้นกันไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมีเลือกตั้งล่วงหน้าวันอาทิตย์นี้แล้วท่านผู้ชมใครไปลงทะเบียนแล้วก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะท่านผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะฮะก็คือมุมมองของอาจารย์สุขุมนวลสกุลในช่วงของโค้งสุดท้ายการเลือกตั้ง
ครับ
2569 นะครับหลังจากนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าผลการเลือกตั้งออกมาเป็นยังไงการจับมือระหว่างพรรคการเมืองจะเป็นยังไงและเกมอำนาจของประเทศไทยจะเดินหน้าไปทางไหนนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณอาจารย์สุขุมเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับเวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะครับเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ